สวัสดีค่ะ มดดำเสียน้ำตา อ๋อม อรรคพันธ์จากไป พลาดไม่ยอมเอะใจจุดนี้ พิธีกรคนดังมดดำคชาภา เป็นอีกหนึ่งคนที่เดินทางมาร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมของพระเอกหนุ่มอ๋อม อรรคพันธ์ที่เสียชีวิตในวัย สามสิบเก้า ปี พร้อมเปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน มดดำบอกว่าเจอกับอ๋อมตั้งแต่ก่อนเข้าวงการบันเทิง ตั้งแต่อ๋อมใหม่ๆ สัก ยี่สิบ ปีโดยประมาณ รู้จักกันมานานปกติเป็นคนไม่ค่อยเสียน้ำตาให้ใคร กับอ๋อมคือหนึ่งช็อก แต่รู้มาตลอดว่าเขาป่วย ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงเร็ว ยอมรับว่าใจหายตั้งแต่อ๋อมป่วยก็คุยกันมาตลอด แต่อยู่ดีๆก็ไม่ได้ติดต่อกันสักสองเดือนยังคิดว่าเขาดีขึ้นแล้ว ถามว่าช็อกไหมก็ช็อกตั้งแต่วันที่รู้เหตุการณ์เร็วมาก ยังคิดว่าเขาหายแล้วทำไมไม่เห็นทักทายกันมาบ้างเลย มดดำกล่าวอีกว่าคุยกันตลอด เขายังบอกเลยว่าเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลแล้วขอโอกาสออกแฉ ขอไปออกแฉ ก็ยังคุยกันอยู่เลย แต่วันที่รู้ก็พูดอะไรไม่ถูกยังงงอยู่ ทุกอย่างมันเร็วมาก อ๋อมไปโรงพยาบาลแป๊บเดียวก็เสียชีวิต เพราะอ๋อมเป็นคนให้แม่เรียกรถพยาบาลด้วยซ้ำ แม้จะไม่ได้เจอกันมาเป็นปี แต่คุยกันตลอดยังบอกอยู่เลยว่า คนอย่างแกไม่ตายง่ายหรอก ต้องกัดกับฉันอีกนาน และเขาก็หายไปเมื่อสองเดือนที่แล้ว นึกว่าเขาดีขึ้น เดี๋ยวคงกลับมาทำงานแล้ว ตลอดระยะเวลาที่คุยกัน เขาบอกว่าอย่าไปบอกใครนะว่าผมเป็นอะไร เขาไม่อยากให้ใครรู้ เดี๋ยวคนไม่กล้าจ้างงานเขา ทั้งนี้มดดำยังได้ฝากถึงอ๋อมว่า หลับให้สบายไม่ต้องเจ็บแล้ว เขาผ่าตัดมาก็เจ็บแต่ไม่เคยบอกเรา จริงๆเราน่าจะเอะใจตั้งแต่สองเดือนที่แล้วว่าอยู่ดีๆ เขาคุยกันแล้วก็หายไปไหน ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ